กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาหาปลาค่ำค่ะท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขความฝันค่ะปลาค่ำนี้เพิ่นเป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมแตกมาแล้ว8งวดค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา62เนาะค่ะเนาะงวดที่ 8 ของคุณป้าค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่เก้าค่ะท่านผู้ชมปลาค่ำเพิ่นฝันเห็นค่ะอ้ายเกียน้องมาหาค่ะ เป็นลูกเพิ่นในอดีตชาติค่ะพ่อเพิ่นพามาเพิ่นว่า ตัวเลขความฝันของประคำเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาประคำเนาะค่ะเนาะมาติดตามตัวเลขความฝันกับประคำอีกคือเก่าค่ะ
ค่ะ
แตกมาแล้วจักงวดแล้วป้า
หกงวด
แปดแล้วบ่แม่นบ่
แปดงวดที่แปดวังหันนั่นงวดวังหันแปด
งวดที่แปดหันเนาะหกสองเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เต็มเต็มๆค่ะท่านผู้ชม
แน่นอนเนาะป้าเนาะ
ค่ะงว
แน่นอน
ค่ะ
งวดนี้ประคำฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังใดให้คุณป้าเว้าสู่ฟังเนาะฝันว่าจังใดคะป้า
ฝันเห็นเด็กหน่อยมันเกียกันมาพ่อมันว่าพุ่นเดแม่มันพุ่นว่าก็ที่แม่นผัวเก่าเจ้าของแต่ศาสตร์ก่อนมาจากเพิ่นว่าพุ่นเดแม่มันเพิ่นว่าเกียกันมาบัดอ้ายมันว่าอันคันอันนี้นั่นอ้ายสิไปเมืองนอกเลยเพิ่น
โอ้ค่ะ อืม อืม
อ้ายสิไปเมืองนอกเพิ่นว่าบ้านนี้บักนอกบักน้องมันนั่นไห้น้ำอ้ายมันก็เลยเจ้าของก็ไห้คือกันไห้น้ำลูกไห้น้ำบักมันสิไปนั่น
ให้นำกัน โอ
มันก็บ่ทันได้ขึ้นเครื่องบินเจ้าของก็ไห้ค่าแต่ไห้ฝันเห็นแต่คนความดี
้ เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นเครื่องบินไป
สิไปเครื่องสิไปอ้ายสิไปเมืองนอกก่อนไปบ่โดนดอก้
โอ ค่ะ
อ้ายก็มา
ค่ะ
อีกบ่กี่มื้ออ้ายก็มาดอกเพิ่นว่า
ก็ให้นำบัดนี้
ก็ให้นำแม่ให้ทั้งแม่ทั้งลูก แม่นี่ก็ให้คือกันบัดพ่อเพิ่นนั่นว่าพุ่นเกียน้องนั่นไปหาแม่มันเด้อพุ่นแม่มันเพิ่นว่าเพิ่นชี้มาใส่ปานนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ลูกเจ้าของแต่ศาสตร์ใดน้อศาสตร์ก่อนพุ่นบ่ว่า
ค่ะ
อืม เนาะ
เพิ่นว่าอันให้ให้เอาไปหาแม่น่ะนะผู้เป็นผู้
ค่ะ
ค่ะ
เฒ่าใดเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันชี้ให้ลูกมาพุ่นแม่มันเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เอามาบาดนี้เอา
เกียน้องไปหาแม่น่ะบ่
เกียน้องไปหาแม่เจ้าของก็อุ้มเอาข้างซ้ายนี่กดว่าอุ้มเอาข้างซ้ายนี่บาดนี้น้องมันให้น้ำอายมัน
อ๋อค่ะ
อย่าให้ตัวก็เลยว่าบาดนี้เนาะน้องน้อยให้บ่เศร้าแม่ก็ให้น้ำมันให้จนอันครูบาตีกลองเดึก
ให้นำกันเป็นปุ่ม
อ๋อ
ให้น้ำกันแม่ที่ให้น้ำ
เบิดน้อง เบิดแม่เบิดลูก
ทั้งน้อง เบิดแม่เบิดลูก
อ้ายนั้นใหญ่ปานใดป้า
ให้ ใหญ่จนเกียร์น้องได้พุ่นแหล้วก็เป็นเกือบเป็นบ่าวพุ่นติ
อ๋อค่ะ
สิบสี่สิบห้าพุ่นติ
จนไปเมืองนอกเนาะ
อืม ผู้น้องนี่เด้ป้า
เออจนสิเป็น ผู้น้องกันน้อยๆอันที่แพทย์ที่แน่ก็ก็ซ้ำบักโตน้อยโตนี่ล่ะเพิ่นว่านั่นแม่มันเพิ่นว่า
อืม
พอมันว่า
สองสามปีนี่เนาะ
ไปหาแม่ไปไปหาแม่โตเด้อเพิ่นว่าเอาน้องไปหาแม่หมอนั่นว่า
มัน
อันถ้าอ้ายอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า ถ้าอ้ายอยู่นำแม่นี่ล่ะน้องเพิ่นให้น้ำอ้ายบัดเจ้าของก็ให้น้ำลูกน้อยคือกัน อัน
คือคือ
ลูกพาให้
คือจั่งเป็นฝันมีอดีตชาติก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ
ไห้ตัวก็ไห้ไห้จนว่าครูบาตีกลองเดึกเมื่อคืนนี่หูเมื่อเลยบาดนี้
ให้จนไหลตื่นว่าซั่นซะเนาะ
อ๋อ ไม่
ไห้จนไหลตื่น
ป้าเนาะ
ฝันคืนวันศีลเนาะ
บ่วันศีลใดเพิ่นตีอันกี่ตีตีสามตีสี่เพิ่นสิทำวัดนะครูบาสิทำวัด
โอ้เพิ่นทำทำวัด
สิทำวัด
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตีของทำวัดเนาะป้าเนาะ
แม่น
อืม
ผู้ชายผู้ว่าเป็นพ่อนั่นคุ้นหน้าบ่ป้า
บ่คุ้นแหล้วเนาะแล้วบ่บ่รู้จักหน้าเขาได้เนาะในเขาว่าไปหาแม่มันพู้นแม่มัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าป้าก็ได้อุ้มเด็กน้อยนี่ลงจากจากคออ้ายเพิ่น
อุ้มเอา มันเกลียอ้ายอ้ายน้องมันเกลียกันมาเกลียเกลียน้องไปหาแม่ไปเพิ่นว่าเพิ่นพ่อเพิ่นบอกนั่น
อ๋อเขี่ยหลัง ขี่หลังอ้ายมา
ค่ะ
แม่มันเพิ่นว่า ก็เลยอุ้มเอาอุ้มเอาบัดนี้เพิ่นว่าอ้ายไปบ่โดนดอกที่หามื้ออ้ายก็มาดอกบ่แม่นสิวันที่หนึ่ง
เกียร์มาหาแม่แล้วผัด
สี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามื้อบ่แม่นวันที่หนึ่งบ่แม่นมันสิ
อ๋อ
เลขมาบ่มันสิถูกเลข
เคลียร์มาหาน้อง แม่แล้วผัดหนีจากน้องไปขึ้นเครื่องบิน
สิไปเมืองนอกเพิ่นว่าสิไปเมืองนอกสี่ห้ามื้ออ้ายก็มาดอกห้ามื้ออ้ายก็มาเพิ่นว่า
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็สำคัญอยู่เดะสี่ห้ามื้อ
เจ้าของก็ไห้เลยเด้
ห้าหกมื้อ
4-5 มื้อ
ลูกน้อยพาไห้ก็ไห้เพราะว่ามันไห้บ่เซานะ
ค่ะ
ค่ะ
ไห้จนหูเมื่อครูบาตีกะแม่ง
ป้า ป้าเคยฝันว่าเจ้าของไห้จักเทื่ออยู่บ่คะ
โอ้ยตลอด
อืม
ถ้าไห้นี่มีโชคโลด
มีโชค
อืม
ไห้นี่มันดีได้หัวนี่มันบ่ดี
ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
โบราณว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ไห้จนไหลตื่นไห้นำลูกน้อย
ไห้จนไหลตื่นคุบ บัดนี้ก็เพิ่นก็ตีอันทางโปงเนาะตีโปงตีอันแมงเพิ่นสิ
ค่ะ เพิ่น
ค่ะ
ทำวัดพอดีหูเมื่อ
อืม
ในในความรู้สึกในความฝันนั้นไห้นำผู้น้องหรือไห้นำผู้อ้าย
ไห้นำกันไห้นำบักน้อยน่ะมันไห้นำอ้ายมันเนาะก็ไห้นำกัน
ค่ะ
สิโตน
ลิโตนน้อง
แล้วตนบักน้อยๆมันไห้นำ
อืม
ค่ะเพิ่น
อ้ายมันบ่เซา
เพิ่นอยากไปนำอ้ายเนาะ
เจ้าของก็ไห้ ไห้บัดหูเมื่อขึ้นมายังมาต้มน้ำร้อนชงกาแฟก็ยังว่าอันสะอื้นอยู่
ยังสะอื้นอยู่ โอ
โอ้ยว่าแต่แม่น
้ อืม
บัดนี้ในความฝันนั้นความรู้สึกผูกพันบ่ป้าว่าเจ้าของนี่เป็นแม่ทั้งที่บ่เคยเห็นเคยรู้นี่
แต่ความรู้สึกก็คิดว่าลูกเจ้าของก็ชาติปางก่อนก็
อื
ชาติปางก่อนนี่ล่ะ
มค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีอดีตกาลเนาะคน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เรา
ค่ะ
ก็เหมือนผู้บ่าวเก่าว่างหั้นล่ะเนาะป้าเนาะ
แม่น
มา
ค่ะ
มาก็ยังมากอดคอเอาทั้งสองน่ะเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ว่างั้นน่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ยังว่าบ่เอาผู้เดียวเจ้าของผัดบ่เอาอยากเอาสอง
ค่ะปลาคำนี่ก็ ฝันสำคัญอยู่เนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะเว้าไปนำขนคิงลุกไปนำค่ะ
เจ้าของบ่อยากเอาสอง
บัดนี้ บัดนี้คลิปนี้งวดวันที่หนึ่งตุลานี่ป้าสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดคะ
ลูบไว้แขน
ตีตัวเลขก็สิเก้าหนึ่งหนึ่งแล้ว
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองตี
ค่ะ
เก้านี่ก็คือผู้เฒ่าบ่ป้า
เก้าก็พ่อมันแหละเฒ่า
พอ
เพราะว่าพ่อเพิ่น
ผู้เฒ่า
เนาะ
เฒ่าแล้วเนาะ
เจ้าของกับผู้เฒ่าคือกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสอง
เด็กน้อยก็สองคนเนาะเคลียร์กันมาเนาะ
เด็กน้อยก็สองคนเกลี่ยกันมา
ค่ะ
อันตัวเพิ่นว่าสี่ห้ามื้อนี่ห้าหกมื้อนี่บ่เอานำบ่ป้า
ห่วยเอาก็เอาตัว
กันเนาะ
อืมกันไว้
กันไว้ติ
ค่ะ
กันสี่ห้าห้าหกนี่บ่คะ
กันไว้ สี่ห้าหกนี่แหล้ว
สี่ห้ากับห้าหกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่า
สี่ห้าหกนี่ล่ะ
กันสามตัวเลยเนาะสี่ห้าหกตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะป้าเนาะ
การเล่นหมุนเล่นตัว
ค่ะ
ค่ะ
สี่ห้ามื้อหกมื้อก็มาเพิ่นว่าบ่
สี่ห้าหกมืออ้ายก็มาดอกเพิ่นว่าสิบ่แม่นว่าที่วันที่หนึ่งบ่แม่นเพิ่นสิให้ม่วนนี่บ่คิดว่า
อืมค่ะ เนาะ
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
อีกบ่กี่มื้อมันก็ออกก็ได้เลข
อีกบ่กี่มาก็ออกเนาะ
อีกบ่กี่มื้อก็ออกแล้ว
อีกบ่จื่อมื้อ
ค่ะ
กี่มื้อมันก็ออก
อืม
แทนที่เพิ่นสิว่าสองสามมื้อเพิ่นบ่ได้ว่าเนาะสี่
หืมสี่ห้าหก
อืม
ห้าหกค่ะ
มื้อ
อืม
สี่ห้าหกมื้อก็มาค่ะ
สี่ห้าหกมื้อก็มา
แต่ว่าเว้าจั่งซั้นแล้วน้องก็บ่เซาไห้
น้องก็เศร้าให้น้องก็บ่เศร้าให้แหล้วนะมันให้น้ำอ้ายมันเจ้าของก็ให้หยังวะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ให้จนรู้เมื่อ
ให้จนหูเมื่อ
ค่ะ
แต่ว่าคันว่าได้ให้นี่ อายุป้านี่ก็สำคัญอยู่เดะเนาะ ฝันเกี่ยวกับเจ้าของเนาะ
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวกับ
อายุป้านี่หกสิบสามย่างหกสิบสี่
ย่างหกสิบสี่แม่น
ค่ะ นี่ก็เป็นงวดที่เก้าเนาะป้าเนาะ
อ่า
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขประคำนี่เข้ามาแปดงวดแล้วค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่เก้าค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของประคำมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้แนวทางค่ะประคำ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สุขๆ
ค่
ขอบคุณ
มันๆ
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของป้าคำค่ะป้าคำนี่เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วแปดงวดซ้อนค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่เก้าเนาะค่ะ งวดที่เก้านี่ป้าคำเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองกันสี่ห้าหกค่ะ อายุป้าคำหกสิบสามย่างหกสิบสี่ปีก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้หนูน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของป้าคำกันทุกคนค่ะหนูน้อยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิป ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามช่องนุชน้อยนำโชคนุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะ ฝากช่องนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ。